เริ่มตั้งแต่ผมเข้ามาทำงานที่การทางพิเศษก็ประมาณปี 34 นะครับ แล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ยเราเพิ่งมีทางพิเศษขั้นที่ 1 กับขั้นที่ 2 ก็อยู่ระหว่างทำไปได้ครึ่งๆกลางๆนะครับหลังจากที่ผมเข้ามาอยู่ที่ฝ่ายก่อสร้าง สมัยก่อนเรียกสำนักงานโครงการทางด่วนนะครับสำนักงานโครงการทางด่วนนี่ก็เป็นหน่วยระดับฝ่าย มีภารกิจ ในเรื่องการดูแล ทางด่วนทั้งหมดเลยนะ เริ่มตั้งแต่ขั้นตอนของการออกแบบ ขั้นตอนของการ จัดหาผู้ควบคุมงาน จนกระทั่งส่งมอบงาน นะครับ ตอนที่ผมเข้ามาใหม่ๆผมก็เริ่มแรกได้ เข้าไปดูแลงานของทางด่วนขั้นที่2นะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่จะต้องมีการประสานงานกับทาง ผู้ร่วมลงทุน นะครับตอนนั้น แล้วก็ประสานงานกับทาง วิศวกรที่ปรึกษาที่เป็นคนต่างชาติเป็นส่วนใหญ่นะครับงานการทางพิเศษค่อนข้างที่จะ ยากกว่างานของที่อื่นเพราะว่าเราใช้ภาษาอังกฤษในการประสานงานนะครับ ตอนพักเที่ยงเนี่ยที่คลองเตยนะครับก็จะมี ผู้แทนใจกล้านะครับผมจำชื่อไม่ได้แล้วเขาจะมาสอนภาษาญี่ปุ่นให้พวกเรา วันแรกก็ มาประมาณ20คนนะ สักประมาณสัก1 เดือนผ่านไปเหลือ2คน เพราะว่า พอเริ่มเรียนเริ่มอะไรแล้วเนี่ยมันเริ่มยากขึ้นแล้วก็ ทุกคนก็มีภาระนะครับแต่ก็ ชี้ให้เห็นว่าทุกคนใฝ่รู้ที่จะเรียนภาษาญี่ปุ่น
ผมอยู่การทางพิเศษมาตั้งแต่ปี 2525 สมัยนั้นก็เป็นฝ่ายกฎหมายนะครับ ก็อยู่เป็นนิติกร อยู่ที่ฝ่ายกฎหมายมา ตลอดแล้วก็จนถึง ตำแหน่งสูงสุด ก็คือรองผู้ว่าการฝ่ายกฎหมายของกตภ.เรา แน่นอนครับในส่วนของการทำงาน ในการทางพิเศษ ก็คงจะหนีไม่พ้นเรื่องของคดีเรื่องของกฎหมาย เป็นผลงานที่ คิดว่าได้ทำร่วมกับพี่น้องกับ ผู้บังคับบัญชากับ ผู้ใต้บังคับบัญชา ที่สำคัญ ที่สุดก็คือเรื่องของคดี ที่เรียกว่าค่าโง่ 6,200 ล้าน นะครับซึ่งผมนั้นเป็น นิติกรเจ้าของเรื่องที่จับเรื่องนี้มาตั้งแต่ต้นจนจบ โชคดี ที่เราจบตั้งแต่ศาลชั้นต้นจนถึงศาลฎีกา ในยุคสมัยที่ผมยังเป็น ผู้บริหารของกตภ.นะครับ อยู่ที่ฝ่ายกฎหมาย แล้วก็ เป็นที่น่าภาคภูมิใจแล้วก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยากจะ บอกว่ามันเป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นกับการทางพิเศษในช่วงเวลานั้นที่เรา ได้รับผลกระทบมาก ไปไหนเขาก็บอกว่าการทางโง่ ค่าโง่เกิดขึ้นเพราะ การทางพิเศษเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอะไรที่ เราคิดว่า วันนี้การทางพิเศษไม่โง่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น ก็ฝาก น้องๆแล้วก็พนักงานรุ่นหลังๆว่า เราทำในทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ รัฐการทางพิเศษเป็นหน่วยงานของรัฐ ยังไงก็ตาม วันหนึ่งนะครับถ้าเรามุ่งมั่นตั้งใจทำงานแล้ว ทุกอย่างก็จะ มีผล กลับมาให้กับองค์กรของเรา